เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงแรงปานกลางหรือน้อย ง่ายๆแหละครับ คนที่มีกลิ่นตัวแรงมากๆ อันนี้คือพูดง่ายๆว่าสเปรย์ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เอากลิ่นไม่อยู่ครับกลิ่นออกหรือ รุนแรงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่มีตัวที่น้อยแล้วก็ปานกลาง อันนี้จะสังเกตได้ง่ายครับ คือใช้พวกโรลออนสเปรย์ stick ตามท้องตลาดทั่วๆไปครับ สามารถคุมกลิ่นได้อยู่ ไม่มีกลิ่นตัว หากเป็นอย่างนี้นะครับ เราเป็นคนกลิ่นตัวน้อยถึงปานกลางนะ ถ้าเราไม่อยากใช้ในกลุ่มที่เป็นโรลออนสเปรย์ stick เนี่ย เพราะเราเป็นคนที่ลืมบ่อยครับ เราจะทำยังไงครับแน่นอนอยู่แล้วครับ การแก้ไขปัญหาปัจจุบันนะครับ ก็จะมีในกลุ่มที่เป็นพวกสบู่และกลิ่นกายนะครับ มาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับ ผมก็อยากแนะนำครับนี่เลย สบู่ระงับกายรีเฟรชนะครับ เป็นสบู่ระงับกายที่เหมาะสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวน้อยจนถึงปานกลางนะครับ ก็คือใช้โรลออน stick หรือสเปรย์ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วกลิ่นไม่ออกนั่นแหละ เอาตัวนี้มาใช้ในการอาบน้ำนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้สเปรย์ stick หรือโรลออนอีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าตัวของสบู่ระงับกายรีเฟรชนะครับ จะเป็นสบู่ที่สามารถล้างกลิ่นกายได้ และทำให้เราไม่ต้องใช้ในกลุ่มพวกนั้นอีกต่อไปครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าหากเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงมากนะครับ การใช้สบู่ก็ยังคงจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ เพราะว่ากลิ่นตัวเราไม่ได้เกิดเฉพาะแรกๆเดียวครับ เกิดจากจุดอื่นของร่างกายด้วยครับ เราก็ควรใช้ในกลุ่มที่เป็นนี่เลยครับ สเปรย์น้ำกายรีเฟรชเข้าร่วมครับทำไมล่ะครับ เพราะตัวนี้นะครับเป็นตัว fix กลิ่นในจุดที่มีกลิ่นแรงๆมากๆครับ ตัวนี้ก็จะเอาอยู่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะคุมกลิ่นทั้งตัวครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นตัวเราไม่รั่ว แล้วก็ไม่มีกลิ่นตัวทั้งตัวตลอดทั้งวันครับ